สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ SME to AEC ในเรื่องของ Asean Vision ครับ เรายังอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโลกใบนี้เลยนะครับ ผมกล้าบอกว่าเป็นโลกใบนี้เลย เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมจากประเทศโปแลนด์นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดครับ ผลิตภัณฑ์นี้เป็นของคนไทย และเป็นผู้หญิงไทยตัวเล็กน่ารักแต่มีความสามารถมากๆครับต้อนรับอีกครั้งหนึ่งครับคุณจ๋าครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยกับรางวัลที่เพิ่งได้รับเห็นว่าสดๆร้อนๆเลย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ใช่ค่ะ
สองวันที่ผ่านมา
สองวันที่ผ่านมาก็ได้มาถ่ายรายการเลย
นี่ ครับ รางวัลอยู่เกือบใกล้ๆผมแล้วครับ มีโอ้โหเยอะมากอ่ะ
ค่ะ
ครับ
งานนี้กวาดมาสามรางวัลเลย
สามรางวัล
ใช่ค่ะ
จากงานเดียวอะฮะ
จากงานเดียวจริงๆมันจะเป็นมันจะเป็นงานชื่ออ่า
งานอะไรเอ่ย
International Warsaw Invention Show สองพันสิบห้า
International Warsaw Invention Show สองพันห้า
Invention Show สองพันสิบห้า
ที่กรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์
ใช่ค่ะ
เหมือนรายงานข่าวไหม
คือ
<laughs> กรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์ครับก็ทำอะไรกันที่นั่นงานนั้นก็ทำอะไรฮะ
ใช่ค่ะ คือมันจะเป็นงานประกวดของผลงานนักวิจัยจากทั่วประเทศทั่วโลกอย่างเงี้ยเลยอะค่ะแล้วก็เอามาเหมือนอ่าโชว์กันว่าของใครเป็นยังไงใช่ค่ะ
ครับครับครับ มาแข่งกันแหละ เออ มีผู้เข้าส่งผลงานเข้าไปแบบประกวดประขันกันนี่เยอะไหมฮะ
เยอะมากนะคะก็มากกว่าหนึ่งร้อยขึ้นไปแล้วก็เป็นร้อยชิ้นซึ่งของคนเพราะมันจะแบ่งเป็นหลายประเทศซึ่งของบูธไทยเนี่ยจะไปร่วมกับทางอาจารย์มหาวิทยาลัย
เป็นร้อยชิ้นเลยเหรอครับ ครับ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  อืม
ค่ะก็ไปกันเป็นทีมค่ะก็จะเป็นทางด้านวิศวกรรม
อืม ครับครับ
ทางด้านออร์แกนิกทางด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปรวมกัน
ของคุณจ๋านี่เป็นประเภทไหนครับ
ของจ๋าจะเป็นประเภทเหมือนเป็น eco
Eco
ค่ะเป็นเกี่ยวกับที่แบบเป็นงานวิจัยที่สามารถออกสู่เชิงพาณิชย์ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับก็ได้รางวัลมามีรางวัลอะไรบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะตัวนี้ก็คืออันนี้เราจะได้จากทาง
เอาจากเล็กๆไปหาใหญ่เล็กไปหาใหญ่
ค่ะอันนี้จะเราจะเป็นคนไทยคนเดียวที่ได้รางวัลเหรียญทองเหรียญนี้
อ๋ออุ้ยขอโทษครับเหรียญทอง
นะคะเหรียญทองตัวนี้ค่ะ
มาหยิบมาเลยครับ
มันจะเป็นของของงานเลย
เป็นเหรียญทองของงาน
นะคะ ใช่ค่ะเป็นเหรียญทองของงาน
คือที่หนึ่งของงานว่างั้น
ที่หนึ่งของงานก็จะเป็นคนโปแลนด์
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาจะมีเกรดว่าวันนี้ได้โก
เป็นโกเป็น mention อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โก medal อ๋อโอ้โหได้เหรียญทองของงานคนไทยคนเดียวด้วย
ใช่แล้วนี่ ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นรางวัลพิเศษจากทางของที่แบบทางไต้หวันแล้วก็ทางโรมาเนีย
สุดยอด ครับ อ๋อ
ค่ะ
นี่คือใต้อันไหนฮะอันนี้
อันนี้จะเป็นของทางอันนี้นะคะจะเป็นของทางไต้หวัน
ครับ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 ขออนุญาตหยิบมาอ่า
ค่ะอันนี้ซึ่งเขาเชิญเราไปประกวดต่อที่ทางฮ่องกงด้วย
เนี่ยครับคุณผู้ชมสดๆร้อนเลยครับเอ่อ
ค่ะ
International Warsaw Invention Show ไอ ดับเบิลยู ไอ เอส Warsaw Poland ไปเปิดเว็บไซต์ดูได้เปิดอินเทอร์เน็ตดูได้เลยครับสองพันสิบห้า
ค่ะ
เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ครับเป็นรางวัลเขาให้เขาเขาบอกว่ารางวัลพิเศษนี่คือให้เนื่องในตำแหน่งที่ได้คืออะไรครับ
คือตัวเนี้ยคือปกติแล้วอ่ะงานวิจัยเนี่ยเราเรามักจะหยุดแค่เป็นตัวที่เป็นงานวิจัยแต่ตัวนี้สิ่งที่เราทำให้ชนะกรรมการได้คืองานวิจัยของเราเนี่ยสามารถออกสู่เชิงพาณิชย์แล้วก็ขายได้จริงๆค่ะซึ่งของคนอื่นเนี่ยอาจจะอยู่แค่ในส่วนของเป็นเหมือนเป็นแบบเป็นต้นแบบอยู่
ครับ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้ขายแล้วด้วยแล้วที่ขายคุณจ๋าขายที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ขายแล้วด้วย หลักๆของจ๋าเนี่ยจ๋าจะขายที่ตอนนี้เรามี shop ใหญ่ของเราเลยอยู่ที่โตคิวพาราไดซ์
อ๋อ
นะคะ แล้วก็เลมอนฟับทุกสาขารวมถึงตอนนี้เราส่งออกไปที่ประเทศสปปลาว
ครับ
ซึ่งเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์เลย
และอันเนี้ยฮะ
ตัวนี้จากมาเลเซีย
มาเลเซียให้มานะครับเป็นรางวัลชื่อ
มาเลเซียให้มาค่ะ ค่ะ
My List Special
ใช่
U อะไรเนี่ย U in Map หรือว่าสักอย่าง
จริงๆมีมีอีกแต่ว่าพอดีของถ้าเป็นของโปแลนด์เป็นเกี่ยวกับอ่าเป็นเหมือนว่าเออเห็นแล้วแบบคือคนมาเลเนี่ยเขาจะชอบสินค้าออร์แกนิกอยู่แล้ว
มันคือเรื่องอะไรอะครับมันมันคือโอกาส ใช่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 อ่ะ
ค่ะแล้วยิ่งเป็นออร์แกนิกแล้วเขาเจอเป็น makeup อย่างเงี้ย
ผมพอทราบมาบ้าง โอ้โหถูกใจเลย
ปกติมันมีแต่ food มันไม่ค่อยมีเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ โอ้แล้วนี่คือบลอนซ์
เป็นบรอนซ์ก็เป็นจะเป็นของแป้งกะลาตัวนี้ค่ะจริงๆมีอีก
แป้งแป้งกะลา
แป้งจากกะลามะพร้าวอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ เมื่อเมื่อเมื่อเราช่วงที่แล้วเมื่อเมื่อคราวก่อนคุยกันไว้ว่าเอ่อแป้งทำมาจากข้าว
อันเนี้ยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้ทำจากกะลามะพร้าว
ทำจากกะลามะพร้าวซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่ของเราตอนแรกจะมีดั้งเดิมอยู่แล้วเป็นจากเม็ดบัว
อ๋อเหรอฮะ โอ้สุดยอดอ่ะ เออเออเออ
แต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่ซึ่งเรานำเสนอเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะกะลามะพร้าวเนี่ยส่วนมากถ้าเราไม่ไม่เอามาทำเป็นพวกของตกแต่งก็ไปทำเป็นฐานแต่มันจะช่วยเพิ่มมูลค่าได้ถ้าเราเอาไปทำเป็นเครื่องสำอางระดับเคาน์เตอร์แบรนด์
ครับครับ ทำยังไงกับมันนะฮะ
ก็คือเอาตัวเนี้ยไป
ทุบ บด
บดละเอียดก่อนระดับประมาณน้อยกว่าหนึ่งไมครอน
อ๋อเล็กเล็กมากนะครับ
เล็กมากแล้วก็เอาไปสักเอาไปสกัดพวก impurity ออกมา
เหตุใดถึงเลือกกะลามะพร้าวครับในงานวิจัยมันมีสารอะไรที่แบบเฮ้ยถ้าทาหน้าแล้วมันจะสวย
คือ ค่ะ คือจริงๆอาจจะมองว่าพวกกะลามะพร้าวตัวนี้ค่ะโทษนะคะตัวนี้มันจะมีสองส่วนคือส่วนกะลาแบบนี้แล้วก็ส่วนที่เป็นเราเอาไปเผา
<laughs> ครับครับครับ ครับ อืม อ่าฮะ
นะคะซึ่งโครงสร้างของมันเนี่ยมันจะมีความเป็นรูพรุน
ครับครับ
แล้วกะลามะพร้าวเนี่ยเป็นเซลลูโลสซึ่งมันจะมีพื้นที่ผิวเยอะมันทำให้เวลาเราทาเข้าไปเนี่ยมันดูดซับพวกน้ำมันส่วนเกิน
มัน อัดหน้าเราได้ดีอย่างนั้นเนี่ย
มันมันจะดูดซับน้ำมันส่วนเกินได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ
เออมันเจ๋งอ่ะ เป็นการวิจัยที่เจ๋งมากครับคุณผู้ชมครับเออไม่อยากจะเชื่อสมควรที่ได้รางวัลจริงๆตอนไป
ใช่ ค่ะ
present นี่ชาวต่างชาติเขาเห็นแล้วเขาเป็นยังไงบ้างปฏิกิริยาตอบสนองกลับมา
เขาก็ ค่ะเขาก็ชอบมากเพราะจริงๆเนี่ยจริงๆของโปแลนด์เนี่ยบอกตรงว่าปีที่ผ่านๆมายังไม่มีแบบเป็นผู้ประกอบการเข้าไป
ครับครับ
เราเป็นผู้ประกอบการรายแรกที่เข้าไปร่วมกับกลุ่มของอาจารย์
ยอด
ค่ะ
โอ้โหแล้วในเชิงของธุรกิจเนี่ยนะครับยังมองมองธุรกิจตัวนี้เป็นไหนต่อครับทั้งในเชิงของการผลิตสินค้าที่มากขึ้นแล้วก็ในเชิงของการบุกตลาดแบบ
ค่ะ
commercial จริงๆอย่างตอนนี้ที่ลาว
ค่ะ ค่ะ
มีเคาน์เตอร์แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะจริงๆเนี่ยจะมองอย่างนี้ค่ะของจ๋าเองเนี่ยหลักความคิดของเราเนี่ยเราพยายามเอาทรัพยากรในเมืองไทยขึ้นมาให้ทำให้เกิดมูลค่าอย่างของจ๋าเนี่ยจ๋าจะเน้นความเป็น
ครับ
eco
ครับครับ
ซึ่งตัวนี้บอกตรงๆว่าตัวผลิตภัณฑ์ตัวบรรจุภัณฑ์เองเราพยายามเน้นที่มาจากมันสำปะหลัง
นะฮะ แล้วอย่างนี้ราคาไม่แบบ แพงกว่าเคาน์เตอร์แบรนด์ทั่วไปเหรอฮะ
ก็เป็นราคาเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์อย่างแป้งตัวเนี้ยมันราคาประมาณ
จริงป่ะ
เก้าร้อยห้าสิบ บาท
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะแต่จริงๆค่ะ
ก็เรา ก็เข้าเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์ถูกกว่าบางแบรนด์ด้วยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
บางแบรนด์ที่เป็นแบรนด์แบบต่างชาติเลยนะที่บอกว่าออร์แกนิกนู่นนี่นั่นเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แท้ขนาดนี้นะครับนี่เก้าร้อยห้าสิบบาทลิปสติกเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ ลิปสติกตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาท
ห้าสิบบาท
ค่ะ
ก็ไม่แพงนะครับผมนึกว่าเป็นหลายพัน
ค่ะ ก็พยายามอยากจะให้เหมือนคนไทยลองใช้ของคนไทยด้วยกันเอง
ครับครับ
แล้วก็ปากต่อปาก แต่จริงๆ ถ้าไปเห็นบูธของจ๋าเนี่ยจะพยายามเลือกใช้ อย่างเช่นตัวตัวโชว์ตัวอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เราพยายามเลือกใช้ที่มาจากแบบฝีมือคนไทยอย่างเงี้ยค่ะมันจะแสดงความเป็น
ครับครับ
eco อย่างตัวโชว์เนี่ยถ้าไปที่โตคิวพาราไดซ์หรือไปที่ลาวเนี่ยจ๋าจะใช้วัสดุที่มาจากรีบอร์ด
อืม อ๋อคืออันเนี้ยนะ
ใช่ ซึ่งตอนนี้บริษัทใช่ค่ะ
เป็นกระดาษนะครับ
ใช่ค่ะซีจีเอส เป็นคนผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเลือกใช้
ครับครับครับก็เป็นคนไทยผลิตเหมือนกันแล้วก็ทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมว่างั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คุณจ๋าก็ถือว่าได้ช่วยสิ่งแวดล้อมมากนะเพราะเอาเอาสิ่งที่คนจะทิ้งอย่างกะลามะพร้าวก็ดีหรือว่าเอ่อแครลงแครอทอะไรลดลดปริมาณมันจะได้ไม่เหลือนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ plan ถัดไปตอนนี้อยากจะให้เหมือนเป็นกำลังใจด้วยกัน
ครับ
คือตอนนี้เรากำลังจะจับมือร่วมกับสปปลาว
ครับ
ในการนำทรัพยากรลาวเนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์ โดยโดยโดยจ๋าเนี่ยจะเป็นเจ้าของความคิด
อืม
แล้วก็หยิบจับทรัพยากรเข้ามา
ครับ
มันก็จะเป็นความร่วมมือระหว่างสองประเทศ
ครับครับ เป็นความลับหรือเปล่าอ่ะบอกได้ไหมว่าผลิตภัณฑ์ที่มองไอ้ไอ้วัตถุดิบที่ลาวที่มองไว้ของเหลือที่มองไว้เนี่ยจะเอาตัวไหนมาทำครับ
ตอนนี้กำลังลังเลอยู่ระหว่างสาหร่าย สาหร่ายในแม่น้ำโขงค่ะกับตัวพืช
สาหร่าย โอ้มัน มหาศาลเลยนะเนี่ย
ค่ะ ใช่
เออเออเออ
กับตัวพืชที่วังเวียง
จะแตกลายมันเป็นอย่างอื่นนะครับนอกจากลิปสติกแล้วเพราะว่าเครื่องสำอางผู้หญิงมันมีอะไรอะลิปสติกอ่าแป้งแล้วมีอะไรครับที่เป็นไปได้
จริงๆมันได้หมดเลย แม้กระทั่งแบบเอ่อทาตาก็ได้
ทาตา
ซึ่งทาตาตอนนี้ที่เราเด่นชัดคือเราเอาดอกพุดซ้อนมาสกัดสีม่วงเอ้ยสีสีน้ำเงินค่ะ
ตอนเนี้ย อ๋อเหรอฮะ
ทาตาได้
ทาตามีแล้ว
มีแล้วเป็นสินค้าตามฤดูกาลค่ะ ใช่
เออเป็นเครื่องสำอางตามฤดูกาลคุณผู้ชมถ้ามีดอกออกก็ได้ทาได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเก๋ดีนะครับโอ้น่าสนใจมากแล้วที่เมืองไทยจะขยายมากกว่านี้ไหมครับนอกจากที่โตเกียวพาราไดซ์พาร์ค
ค่ะ ก็ก็อยากจะขยายอยู่เพราะว่าจริงๆบอกตรงว่าบริษัทเนี่ยเพิ่งเปิดมาได้ไม่ถึงประมาณสัก
ครับ
สองปีนิดๆค่ะ จริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้การสนับสนุนจากทาง
อืม
อ่า เอ็น ไอ เอ หรือว่าเครือข่ายนวัตกรรมเกษตรอินทรีย์เนี่ยบอกตรงว่าวันนี้ก็ไม่มีเหมือนกัน
ครับครับ ครับแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วสนใจอยากได้ผลิตภัณฑ์ของคุณจ๋าไปขายเนี่ยติดต่อยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ถ้าเกิดเป็นเว็บไซต์ก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท วาวด้าคอสเมติก ดอท คอม ค่ะ หรือว่ามาที่เบอร์โทรศัพท์ของเราก็ได้
ครับ
เป็นอีเมลขึ้นให้อะค่ะ
ครับครับก็ติดต่อโดยตรงได้ที่บริษัทวาลด้าเลยนะครับถ้าเกิด
ใช่ค่ะ
search อินเทอร์เน็ตก็เจอเลย V
V O W D A
O W D A ว้าวดานะครับเออก็เข้าไปครับแล้วก็พูดคุยติดต่อได้ถ้าเกิดสนใจที่จะนำผลิตภัณฑ์ของคุณจ๋าไปใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับยังไงสุดท้ายแล้วอยากฝากอะไรไว้กับคุณผู้ชมไหมครับสำหรับเรื่องของผลิตภัณฑ์ของวาลด้า
ค่ะ ก็อยากจะฝากว่าของ VOWDA เนี่ยมันจะเป็นผลิตภัณฑ์จากฝีมือคนไทย ซึ่งนอกจากผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ย เรายังรวมเอาในส่วนของคนอื่นไว้ด้วย อย่างเช่นว่าบรรจุภัณฑ์จากแป้งมันสำปะหลัง กระดาษรีบอร์ดจาก ซี ที เอส ซี จี เอส นะคะ แล้วก็หลายๆอย่างเอามารวมกันไว้อย่างเงี้ยเพื่อเป็นการโปรโมทคนไทย เพราะฉะนั้นก็ คนไทยช่วยคนไทยด้วยกันเองก็จะทำให้สินค้าไทยเจริญไปทั่วโลกได้ค่ะ
ครับ แล้วที่สำคัญที่สุดสินค้าไทยนี้ไม่ใช่สินค้าไทยธรรมดาครับเป็นสินค้าไทยที่ทั่วโลกยอมรับและได้รางวัลมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับและที่สำยิ่งไปกว่านั้นนะครับสินค้าไทยตัวนี้กำลังจะออกไปขายในต่างประเทศที่มากกว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะขยายไปใน เอ อี ซี แล้วอาจจะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ไปทั่วโลกเลย
จริงๆโปแลนด์สนใจของเราแล้ว
เหรอฮะ
กำลังจะติดต่อเข้าไปอีกค่ะ
เออยินดีด้วยขอให้ฝันเป็นจริงแล้วก็สำเร็จได้นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณจ๋ามากนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับความคิด ของคุณผู้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับนั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ของการสร้างธุรกิจสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตคุณผู้ชมก็ได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณ VOWDA คุณจ๋ามากๆนะครับที่วันนี้ได้เข้ามาพูดคุยกันแล้วก็ให้รายละเอียดและที่สำคัญที่สุดนะครับทำให้คุณผู้ชมเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมได้ เติบโตไปในทิศทางของตัวเองที่ต้องการนะครับขอเพียงคุณผู้ชมมีความฝันและทำความฝันนั้นให้เป็นจริงครับเชื่อว่าจะมีคนมองเห็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณผู้ชมแน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวต่อไปครับสวัสดีครับ